สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ การในคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ การหลังจากที่ผม ไปเก็บ กระเทียมนะครับ ไปขุดกระเทียมไปถอนกระเทียม นี่ครับเป็นกระเทียมอ่อนๆนี่ครับผมจะเอาไปดองนะครับ ก็ได้ประมาณคู่หนึ่งครับ เกือบเต็มคู่ เป็นกระเทียมที่เกิดเองตามธรรมชาติครับ แต่ว่าก็ยังมีพอมีเวลานะครับ ผมก็เดินทางมา6 กิโลนะครับ ผมก็เลย มีเวลาอีกอยู่ ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ครับ ผมก็จะพาพี่ๆน้องๆนะครับ ไป ที่ไร่บรอกโคลีนะครับบรอกโคลีนะครับ การเนื่องจากว่า เรามีโอกาสแล้ว มีโอกาสได้ผ่านมาเราก็ต้อง เอาติดไม้ติดมือไปครับ เนื่องจากว่ากับบรอกโคลีก็มีอยู่แค่ ละแวกนี้มีหม่องเดียวครับ ผมกล้าเว้าได้เลยว่ามีหม่องเดียวนะครับสำหรับ บริเวณรัศมีประมาณ10 กิโลนะครับ ที่ผมอยู่นี่ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ สำหรับบรอกโคลีก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ครับผมก็จะจอดตรงนี้แหละครับ เนื่องจากว่า ครับ ถึงแล้วครับ ลมก็ สบายสบายครับมื้อนี้ ลมเย็นเย็น ลมแห้งจักหน่อย อีกประมาณชั่วโมงหนึงนี่ก็หนาวแล้วครับ อากาศอยู่ใกล้ๆเขาก็ จะเย็นเร็ว ช่วงค่ำๆก็จะหนาวหน่อยนึงครับ ครับเวลาก็หน่อยครับ เวลาก็น้อยนิด ครับก็ยิ่ง เอาไว้โดนนี่ ก็จะมีแหนงเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับแบบนี้ก็เอาได้ครับเนี่ย ใส่ได้คือกัน ก็จะเน้นที่แหนงครับมื้อนี้ เน้นที่เอาแหนงครับ ที่มีใบติด นี่ครับลักษณะนี้เก็บไว้ได้โดนครับ มีเวลาก็ต้องเอาครับ อันนี้กินได้บ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวกัดมันก่อน หวานครับ เอาได้ครับ ซิมมึงแล้วใช้ได้ครับ แต่ว่าดอกอาจจะบ่งามหน่อยนึงครับ แต่ว่าก็กินได้คือเก่า นี่ครับ สวยๆทั้งนั้น นี่ครับแหนง โอ้แหนงหลายครับพี่น้องเพียบเลย นี่ครับ แหนงน้อยๆนี่ มีหลายครับ จากที่ตัดไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ ก็ได้ โอ้ ถุงบักใหญ่ครับเนี่ย ผมก็จะตัดอีกหน่อยนึงครับ ตัดอีกนิดนึงก็พอแล้ว ครับ ก็จะเอาแค่หม่องนี้แหละครับ เอาแค่บริเวณนี้ก็น่าจะพอแล้วครับ บัดนี้ก็ได้หลายแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปบ่เบิดครับ รถก็คันน้อยๆ เอาเป็นแบบแหนงครับ ผัดใส่หมูก็ได้ ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะครับ ต้มมาม่าก็ใส่ได้ มีประโยชน์ครับ ผักสีเขียว ผักอะไรก็ได้ที่สีเขียว กินดีมีประโยชน์ ดีกว่าปล่อยผ่านครับ ไหนๆ ก็ได้มาผ่านมาทางนี้อยู่แล้วครับ มื้อนี้ก็ได้ทั้งหมด ผมถ่ายคลิปมื้อนี้ก็ทั้งหมดสี่คลิปครับ ช่วงเช้าก็ถ่ายคลิปอันหยัง บักไอ้กระเทียมครับ ไปเก็บกระเทียม แล้วก็มาถ่ายคลิปมะม่วง ถ่ายมะม่วงแล้วก็เลยมาขุดเอากระเทียมที่อ่อนๆ เอาไปดองนะครับ แล้วก็มานี่ครับ สี่คลิปทั้งหมด ก็วันหยุดครับ วันหยุดของผมก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือส่วนมากก็จะใช้เวลาในการถ่ายคลิป ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ให้กำลังแรงใจครับ สุดท้ายครับพี่น้องปึ๊บนี่ครับโอ้ สุดท้ายครับสุดท้ายสวยๆครับ เอาไปพัดมือแรงเลยครับเนี่ย ครับมื้อนี้ก็ พาพี่พาน้องมา เก็บบรอกโคลีครับงามๆ ก็บ่เสียเที่ยวครับไหนๆก็ได้ผ่านมาทางนี้ เนื่องจากว่ามาถ่ายคลิป ที่เพิ่นปลูกบักม่วงครับก็อยู่ใกล้ๆกันประมาณ บ่ถึง500 เมตรครับจากนี้ไปมองสวนมะม่วงครับ สวนมะม่วง ผมก็เลยถือโอกาสมาเก็บไปไว้ครับ ดีกว่าไม่มาแบตครับพอมีเหลือ 40% ผมก็ น่าจะถ่ายได้คลิปหนึ่งครับก็ได้อีหลีครับนี่ครับ ก็ได้ทั้งผักได้ทั้งคลิปครับผมแล้วก็ทักเป็นการทักทายพี่ๆน้องๆนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ คือเก่าหมัน ได้ผู้ใดมาก็เก็บได้ครับเนื่องจากมันก็มีอยู่แล้วครับอยู่ที่ว่า จะมีคนมาหรือบ่มาเท่านั้นแหละครับมื้อนี้ก็มาผู้เดียวครับเนื่องจาก บ่าวน้อยก็ทำงาน ก็บ่ได้มานำนะครับเพิ่นฉีดยาบักม่วงครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนเด้อครับเด้อพี่น้อง ไปแล้วครับ